โอเคนะครับอยู่ในอาการสงบนะครับ โอเคครับ เชิญท่านประธานแล้วครับ
ขออำนาจ บารมีของดวงพระวิญญาณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งลูกเสือไทย โปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยาน ในการชุมนุมรอบกองไฟของลูกเสือในค่ำคืนนี้ สิ่งใด ที่เป็นมิ่งมงคล ขอให้กิจการหรือการแสดงของพี่น้องลูกเสือ ราบรื่น แต่หากมีสิ่งใดที่เป็นอุปสรรค ขอจงช่วยขจัดปัดเป่าอย่าให้เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้แต่อย่างใด บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทยไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดล่างไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ กองเกียรติงาม เรียนเชิญท่านประธานนะครับ
อ้าวเตรียมรับนะครับ โอ้ อ้าว อ่า รับอย่าให้ดังโอ้โหแรกนะ เอา โอ้ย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 เอา อ่า
เดี๋ยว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  เขาทำทานก่อน อ่า พร้อมนะเอาให้ลั่นที่สุดนะ อันนี้ใครแต่งหน้าให้เนี่ย แต่งเองนะเอาพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
โอ้ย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 
เอา กองยาวเราหัดไทยแห่พวงมาลัยให้สุขสำราญกองยาวเราหัดไทยแห่พวงมาลัยให้สุขสำราญเขาผู้บริการสนุกสนาน นะคะ ก็เชิญพี่น้องเรามาร่วมร้องบรรเลงจะสดชื่นและคลื่นเพลงลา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  ลาลาลาสดชื่นและคลื่นเพลงโอ้โหกันเองทั้งสามลา ลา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 แห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟเวียนขวามือเราแห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟเวียนขวามือเราเถิดเถิงกองยาวสนุกเกี่ยวข้าวนักหนา หากแสนบังเอิญมาลัยได้เดินผ่านไปเจ้าโหสักครั้งหนึ่งเป็นไรลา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 โหสักครั้งหนึ่งเป็นไรเพื่อเป็นแรงใจคนแห่มา ลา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  ลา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 มาลัยพวงงามเราพยายามทำกัน มาลัยพวงงามเราพยายามทำกันแล้วเชิญมาให้ท่านผู้เป็นประธานนานา หากไม่ถูกใจต้องขอพระอภัยพอดีแล้วสุดฝีมือแค่นี้ลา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  ลาลาลาสุดฝีมือแค่นี้อยากทำให้ดีไม่มีเวลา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  ลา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 แห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟสามรอบพอดี แห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟสามรอบพอดี แห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟสามรอบพอดีคนไหนที่มีพวงมาลัยนั่นนะ คนไหนที่มีและพวงมาลัยนั่นนะ ทางพุ่มดอกไม้ที่ใช้บรรยายรายการ ทางพุ่มดอกไม้ที่ใช้บรรยายรายการคนไหนที่มีพวงมาลัยนั่นนะ ทางพุ่มดอกไม้ที่ใช้บรรยายรายการเอ้าส่งมอบให้ท่านประธานลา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 แล้วส่งมอบให้ท่านประธานจะได้เริ่มงานเฮฮาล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 า ลาลาลา
ลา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  ลา ลาลาลา ลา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  ลาลา ลา ลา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  ลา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  ลาลา ลาสุริยละลายจันทราลอยลัคนา สู่โลกนกกาตาก็บินละนาสู่รัง มองดูสักกุณีนางสุนีสุขใจเสียชังรักเรามาจากมีแต่ความหวังความจริงไม่มีลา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  ลาลาลา ลาลา ลาลา ลา ดูความเป็นคนละมันหลับร้อนจนแสนรา บางคนล้นเงินตาละผดุกนานาพาพ้นพลอยไฟ บางคนจนสิ้นดีนะไม่เลวไม่ดีมีครากันไป ฟังฟังดูวุ่นวายมาผ่อนมาคลายมาหัวใจด้วยเพลงลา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  ลาลาลา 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 มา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 เถิดเข้ามามาร้องเพลงกันลืมความทุกข์เร็วกันและสนุกสนานกันให้เต็มตัวดนตรีดีแสนดีไม่เคยจะมีความทุกข์ความลวงฟังดนตรีถึงตัวไม่หลอกไม่ลวงให้ใครช้ำใจ ลาลาลา ลาลาลา ลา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  ลาลา ลา มามารำร้องเพลงลำนำไหลลำหา ลาประตูประตูที่นาเย้ายวนวิญญา ลมผิวขาวดอกกุหลาบประตูประสมงามสมสุขประตูที่โรงที่อยู่กลางโลกจงโลนะทุกคนประจากประฝากไมตรีเราวงวันนี้สุขที่รื่นรมเพลงปะเพลงปะเพลงปะแล้วมาสุขใจสบายอารมณ์รักที่รมอารมณ์สุขเอ่ยมามารำร้องเพลงลำนำอะไรลำเฮฮาที่ดาวประสุขเราสนุกกันมาเย้ายวนวิญญา รม ผิวขาวดอกกุหลาบประสุขสมงามสมสุขสนุกที่รมที่อยู่กลางโลกจงรมรักทุกคนประจากฝากไมตรีลำวงวันนี้สุขที่รื่นรม เพลงปะเพลงปะเพลงปะแล้วมาสุขใจและสบายอารมณ์รักที่รมอารมณ์สุขเอ่ย อ่าหมดรอบครับพาใครมาพาไปส่งด้วยนะครับพาท่าน